วันนี้ต้องไป
ฮะ
วันนี้ต้องไปอีก
ไปนะ
วันนี้ต้องไปอีก
ไปไหน
เพชรบูรณ์
อุ้ย นอนบ้างเหรอ
ไม่ให้นอน
ปวดฉี่มาก
เอา
ไม่ไหวแล้วปวดฉี่ จะไว้
เขาบอกผี
นี่นะทาน
น้องปวดฉี่
โอ้ย
ตึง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 
พี่เบสยิ่งช้าอยู่
เขาพรีเวดดิ้งอยู่ ไม่ได้ฝากแล้วล่ะพัดลมใบพัดลมกูหักนี่
เจีย
อันนั้น
มาหักถึงมือแท้
ถ้าฝากคือใบพัดลมเนี่ย เออจังไหนจังแตกกอกระจายออกแหม อุ้ยตัว โอ้จะมันบ่กุยเนาะ อาบน้ำจัก
ไปถ่ายรูปน้ำเป็นยาง
แต่หนาวมานี่อาบน้ำจักเถอะ
ไปเอาอยู่ในเต็นท์มาใส่ไป อยู่ในเต็นท์มาใส่
บ่ได้ค่ะบ่ให้ มองงงอีนี่มองมองงงไปน้องปวดเงียวเฟิร์น
ไปอยู่ในเต็นท์ไปใส่
เออ
นี่อย่างบ่แม่นบ่
พัดลมเนี่ย
พัดลมนี่แหละ
อารมณ์มีอย่างมาเบิ่งเนี่ย
ของน้องตัวบักใหญ่ ไปเบิ้งไหม
เนี่ยทำไหนอะ
หยุดหยุดหยุด
อะไรขอบคุณที่ซื้อมา
ไม่ใช่ค่ะของหนูค่ะ งงงง
เยี่ยม
อันไม่ใช่
ลีน่าก็ใช่ลีน่าไปกับยุทธใช่ไหมสักทุ่มหนึ่งก็ได้ ประมาณสัก6 โมงทุ่มก็ได้หมายถึงว่าไม่ถึงหลังเวที <coughs> แต่ว่าอยากให้ไปเร็วอยู่เพราะว่าวันนี้หาที่จอดรถยากมากหลังเวทีเป็นตลาดดีๆนี่แหละ
ก็เหมือนที่เรา
ใช่ที่เราไปปีนั้นแหละก็คือมันจะไม่ได้ไปจอดรถหลังเวทีมันต้องบุค้นเข้าไปมือแรงอ่ะ
ไม่ต้องเดินผ่าน
อุ๊ย ไม่ผู้ใดไม่น้อง ฮะ
พี่บอยอย่าลืมตองกี้นะวันนี้แคบ
แคบที่สุด ทำดีมากที่สุด พี่เกม
มันยังมาดิ
ไม่น้องดิ
ไม่ไผ่
นี่ดิ
หัวกูหัวกู
<laughs> เอาหูตะนอ ไปแล้วแหละญาติแล้ว ทุกคนเจอกันอะไรหน้าหนูจะไปเก็บของแล้วไหนล่ะเส้นทางเขาอยู่ใส่
เอ้ย
ไม่อย่างต้นน้ำ บอขี้เดียด
ปวดเยี่ยวกูจะไปเยี่ยว
ไปพิจิล่ะจมแม่ จมแม่
เบิดล่ะ
จมโหลดเอาจมจมให้แม่เบิ้ง
ทุกคนครับขอ
ปิดไมค์ก่อนสั่น
กำลังใจออนไลน์หน่อยนะครับ
หาไฟเบิ้งหาหน้าหาไฟ แม่นิชาเบิ้งอยู่เร็ว
เพราะว่าช่วงนี้ประมาณด้วยแม่
แอบ ตอแหล
เอากำลังใจออนไลน์ได้นะคะวันนี้เดินทางไกล200กิโลที่เพชรบูรณ์นะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับที่ว่าการอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับเจอกันตอนเย็นนะคะ
แคบแคบค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้
เอาแคบดิ
ที่สุด
แคบเหรอ มันจะหอน
ท่านมาคามหวานคนบักหลาย ไปถือบอกบ่นี่
ไม่โดนจ้า
เก็บแม่คือบ่เก็บของท้า
พ่อได้ พ่อได้เป็นค่ากาแฟเด้อแม่เด้อ
ทุกคนหนูจะลงไลน์แล้วพ่อจะเก็บของแล้วอีตอนนั้นมันรีบแล้ว มันปวดฉี่ฮินาเมนจิ กับกล้องก่อน หนาวแห้ง
เก็บให้ได้ด้วยจะไปแล้ว
อุ้ยกูคือตาย่านเลย ตาย่านอีหลีบ่ได้ตาย่านเล่นๆ
เดี๋ยวน้ำเปิดเงียบ
หน้าคนไลน์นะครับ
เจ้าคนเบิก
300-400อยู่ครับ ตะกี้500-600ไปเบิดแล้ว เร็วๆสิเก็บของ
Let's go เปิดแล้วมันบอก
เบิดแล้ว
หมดแล้วเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
มีแต่คนปวดเหี่ยวที่สุดเลย
คันบ่มีท่อแอร์อย่าเปิดแอร์เด้อเปิดแต่พัดลม
พัดลมอยู่ใส่
เปิดเป็นพัดลมแหม
โอ้ ทุกคนหนูจะลงไลน์แล้วจะเก็บของเป็นหยังผู้ใดเป็นหยัง โอ้ยแม่งทั้งขาว ทีหลังโอ้ยทุกนี้เก็บของมาเรียบร้อยอีกแล้ว
ไว้
ออกไป
อะไรโสด
ขี้เดียด เออ อย่าเข้ามาเบิ้งก็บ่มักงัวหน่อย
ดูตัวอย่าง อย่างนี้
ไปทอดนี้
เขาว่ามาหัวหน่อย
มึงอะล่ะ ทุกคนหนูเต้นส่งท้ายวันที่2นะหนองคาย เจอกันหนองคายเอ้ย ส่งท้ายวันที่2วันสุดท้ายนะครับก่อนกลับไปทำหน้าที่ตัวเอง วันนี้เจอกันเพชรบูรณ์นะครับ โอ้ยปวดข้อเว้ย จะเก็บอย่างกอนของอย่างมาหลายแค่ต้นน้ำ โอ้ย ย่านแล้ว เอาขึ้นเปียกโอ้ ทุกคนหนูไปก่อนนะจะเก็บของแล้ว อันนี้คือหน้าคนไลน์นะคะ
พี่ตอง
ผู้ใดเอื้อนฉัน